ในเวทีสัมมนาชำแหละพรบกสทช.ของคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารและโทรคมนาคมวุฒิสภามีการระดมสมองนะครับจากผู้ที่เกี่ยวข้องหลากหลายโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับเนื้อหาที่กสทช.ควรจะใส่ไว้ในแผนแม่บทคลื่นความถี่แล้วก็ข้อกังวลการแทรกแซงกสทช.ซึ่งผลสรุปทั้งหมดนะครับจะทำเป็นหนังสือและส่งไปให้นายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางปฏิรูปอุตสาหกรรมสื่อภายในเวลา 2 สัปดาห์ติดตามจากรายงานของคุณ Phattraporn Tanngam ครับ
แม้พรบกสทช.มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่เวทีสัมมนาชำแหละพรบกสทช.เริ่มแรกและเร่งด่วนสู่แนวทางของแผนแม่บท ผู้เกี่ยวข้องในกิจการเหล่านี้ได้แสดงความเป็นห่วงข้อกฎหมายฉบับนี้ทั้งมาตราในข้อกฎหมายและบทบาทของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ระหว่างปฏิบัติหน้าที่แทนกสทช.การเขียนรายละเอียดเนื้อหาบรรจุในแผนแม่บท 3 ด้าน ซึ่งต่างเห็นสอดคล้องว่ากทช.ควรต้องทำไว้ให้กสทช.ระหว่างรอการสรรหาที่กว่าจะได้ตัวบุคคลอย่างเร็วที่สุดก็อีก 7 หรือ 8 เดือนข้างหน้า ประธานสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยแสดงความกังวลว่าควรส่งให้กฤษฎีกาหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตีความให้ชัดเจนถึงปัญหาการเช่าโครงข่ายโทรคมนาคมหรือ MVNO ที่กฎหมายบังคับให้ผู้ที่ขอใบอนุญาตประกอบกิจการต้องวางโครงข่ายเองแทนการปล่อยให้คนอื่นเช่าเหมือนในอดีตรวมถึงการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองหากกระบวนการสรรหากสทช.ไม่ทันกรอบเวลาที่กำหนดซึ่งกฎหมายเปิดช่องให้เป็นอำนาจปลัด3กระทรวงเสนอความเห็นให้นายกรัฐมนตรีพิจารณา
ผมคิดว่าก็หวังว่ากระบวนการสรรหาเนี่ยจะเดินไปได้โดยไม่สะดุด แล้วก็ไม่ไปถึง ทางที่นายกรัฐมนตรีหรือว่าปลัดกระทรวงจะต้องเข้ามาใช้อำนาจ กระบวนการสรรหาควรจะจบได้ ในขั้นตอนของมันเองที่ถูกกำหนดในช่วงแรกนะครับ
รองศาสตราจารย์ยุบลเบญจรงกิจนายกสมาคมวิชาการนิเทศศาสตร์และการสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยเห็นว่าควรให้ความสำคัญในแผนแม่บทเรื่องการยกระดับผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อให้ได้รับการปฏิบัติและถูกคุ้มครองตามหลักสากลระหว่างลงพื้นที่และยกระดับผู้สื่อข่าวภาคสนามให้ได้รับค่าตอบแทนหรือสวัสดิการที่ดีกว่าผู้ประกาศข่าวซึ่งทำงานหนักน้อยกว่าเพื่อให้วิชาชีพนี้ถูกยกระดับอย่างแท้จริง นายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เห็นว่ากฎหมายฉบับนี้กีดกันตัวแทนจากวิชาชีพไม่ให้เข้าไปเป็นกรรมการกสทช.เพราะคนสมัครต้องลาออกจากตำแหน่งเดิมก่อน1 ปีแต่ปัจจุบันการสรรหาจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และการขอคืนคลื่นจากฟรีทีวีที่หมดสัมปทานจะสร้างความไม่มั่นใจให้ผู้ผลิตรายการทีวีอย่างมาก
นี้เนี่ยนะคะกสทช.ก็ควรจะต้องคำนึงถึงว่าเราจะทำยังไงนะคะให้ ภาคทุกภาคส่วนมันแข่งขันกันโดยคุณภาพ แข่งขันกันได้ด้วยคุณภาพ การ allocate งบอะไรก็ดีงบประมาณที่ใช้อะไรก็ดีนะคะการอนุญาตให้เขามีส่วนที่เขาจะหารายได้เข้ามาเพิ่มเติมในการที่จะผลิตรายการที่ดีเรียนว่าควรจะต้องคำนึงถึงด้วย
รายละเอียดทั้งหมดคณะกรรมาธิการจะรวบรวมส่งหนังสือให้นายกรัฐมนตรีและฝ่ายเกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนภายใน 2 สัปดาห์และจะจัดเวทีรูปแบบนี้ต่อเนื่องเพื่อสะท้อนหลากมุมมองการปฏิรูปอุตสาหกรรมโทรคมนาคมวิทยุสื่อสารบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องทุกระบบ Phattraporn Tanngam tvthai รายงาน